ค่ะเรามา ฝึกทักษะกันเพื่อเพิ่มความเข้าใจในบทเรียนให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 1 บอกว่าจงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ 1.1 หารากที่ 3 ของ 27 นะคะจากนิยามว่าด้วยการหารากที่ n ในตอนนี้เราจะขอเปลี่ยนเป็น รากที่ 3 นะคะเปลี่ยน n เป็น 3 นั่นเองพบว่า y เป็นรากที่ 3 ของ x ก็ต่อเมื่ออะไรนั่นเองคะ y กำลัง 3 เท่ากับ x เพราะนั้นการหารากที่ 3 ของ 27 นักเรียนก็จะต้องหาจำนวนที่ยกกำลัง 3 แล้วได้ 27 นักเรียนคิดหาคำตอบได้ไหมคะ เราได้ว่า 27 เท่ากับ9คูณ3และเราก็พบว่า 9 คือ3คูณ3เพราะนั้น 27 ก็คือ 3 กำลัง 3เพราะนั้นมีจำนวนอื่นอีกไหมจำนวนลบได้ไหมคะ ไม่ได้เหตุผลเพราะว่าถ้าจำนวนลบยกกำลัง 3คำตอบจะออกมาเป็นจำนวนลบ นั่นหมายความว่าการหารากที่ 3 ของ 27 นั้นมีเพียงคำตอบเดียวจำไว้นะคะรากคี่มีคำตอบเดียวก็คือ 3 นั่นเอง ต่อมาข้อ 1.2 บอกว่าหารากที่ 3 ของลบ 125 การหารากที่ 3 ก็คือราก คี่ของจำนวนลบเราสามารถหาค่าได้ไหมคะ หาค่าได้นะคะถ้า พูดถึงรากคี่แล้วบอกว่ารากที่ n ของลบ x มันจะเท่ากับลบรากที่ n ของ x นะคะในกรณีที่เราพูดถึง n เป็นจำนวนคี่เพราะนั้นรากที่ 3 ของลบ 125 การคิดเราอาจจะเอาเฉพาะ 125 มาแยกตัวประกอบนะคะก็คือ25คูณ5ได้125แล้วเราก็แยกตัวประกอบ25เป็น5คูณ5เราก็จะพบว่า125ก็คือ5กำลัง3แต่ในข้อ 2 เราว่ายังไงคะรากที่ n ของลบ x จะเท่ากับลบรากที่ n ของ x เพราะนั้นคำตอบรากที่ 3 ของลบ125คำตอบจะต้องออกมาเป็นอะไรคะ จำนวนลบนั่นก็คือ ลบ5นั่นเอง นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแรก นะคะในการหารากที่ 3 ซึ่งหาได้ทั้ง จำนวนบวกและจำนวนลบนะคะ ต่อไปเรามาหารากที่ 4 บ้างนะคะก็จากนิยามเดิมนั่นแหละแต่เราเปลี่ยนเป็น y เป็นรากที่ 4 ของ x ก็ต่อเมื่อ y กำลัง 4 เท่ากับ x เพราะฉะนั้นขณะนี้เรากำลังพูดถึงราก 4 ก็คือรากของจำนวนคู่ เราก็จะต้องพยายามหาจำนวนที่ยกกำลัง 4 แล้วได้ 81 นะคะนักเรียนก็บอก9คูณ9 81 แต่เราต้องการกำลัง 4 ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน 9 เป็น3คูณ3เพราะฉะนั้น 81 จึงเท่ากับ 3 กำลัง 4 คำว่ารากที่ 4 คือรากคู่ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเราพูดถึงลบ3ล่ะคะแล้วยกกำลัง 4 ทั้งหมดยกกำลัง 4 คำตอบจะได้ 81 ไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็น 3 หรือลบ 3 ทั้งหมดกำลัง 4 คำตอบได้ 81 เพราะฉะนั้นรากที่ 4 ของ 81 จึงมีกี่คำตอบคะ 2 คำตอบนั่นหมายความว่าถ้าราก คู่จะมี 2 คำตอบนะคะ ต่อไปเราจะหารากที่ 4 ของลบ 16 นะคะ ได้ไหมคะเราจะหายังไงคะเราหาไม่ได้เพราะเขาบอกไว้ว่าในกรณีที่เราจะหารากที่ n ของ x เมื่อ x น้อยกว่า 0 มันจะหาได้เฉพาะ n เป็นจำนวนคี่ในเมื่อโจทย์ให้หารากที่ 4 รากที่ 4 เป็นอะไรคะรากที่ 4 เป็นจำนวนคู่นิยามบอกว่าเราต้องหาได้เฉพาะจำนวนอะไรเท่านั้นคะจำนวนคี่เพราะนั้นคำตอบข้อนี้รากที่ 4 ของลบ 16 จึง ไม่มีรากนะคะไม่สามารถหารากที่ 4 ของลบ 16 ได้นั่นเอง ต่อไปข้อ 1.5 หาค่าของรากที่ 3 ของลบ 343 นะคะ รากที่ 3 เป็นรากคี่ของจำนวนลบสามารถ หาค่าได้นะคะเราก็มาแยกตัวประกอบ 343 นะคะ หาแม่ 7 มาหาร 343 49 ก็ 7 หาร เพราะนั้นเราก็พบว่า 343 ก็คือ 7 กำลัง 3 เพราะฉะนั้นจากโจทย์ลบ 343 ก็เลยคือลบ 7 ทั้งหมดกำลัง 3 นะคะเพราะนั้นเราพบว่าถ้าเราพูดถึง ราก คี่รากที่ n ของ x กำลัง n ก็จะเท่ากับ x นะคะเพราะนั้นในเมื่อพูดถึงรากที่3ของจำนวนลบคำตอบก็จะต้องออกมาเป็นอะไรคะจำนวนลบด้วยเพราะนั้นคำตอบก็จะได้อะไรนั่นเองคะลบ7ต่อไปเป็นข้อ 1.6 ให้หารากที่4ของ 81 x กำลัง4นะคะเพราะนั้นการหารากที่4ก็ต้องหาอะไรที่ยกกำลัง4แล้วได้81เพื่อถอดรากที่4ออกมานะคะเพราะนั้น81ก็คือ3กำลัง4นะคะส่วน x ก็ยกกำลัง4อยู่แล้วแต่อย่าลืมว่าเราพูดถึงรากคู่ n เป็นจำนวนคู่รากที่ n ของ x กำลัง n ต้องเท่ากับอะไรคะค่าสัมบูรณ์ของ x เพราะนั้นรากที่4ของ81 x กำลัง4 81ก็หลุดรากออกมาได้3ส่วน x กำลัง4ก็หลุดรากออกมาได้ ค่าสัมบูรณ์ของ x นะคะต้องติดค่าสัมบูรณ์เพราะเราไม่รู้ว่า x เป็นบวกหรือเป็นลบเพราะฉะนั้นข้อ 1.6 คำตอบจึงต้องเป็น3ค่าสัมบูรณ์ของ x ค่ะ ต่อมาเรามาดูโจทย์ข้อ2นะคะจงทำให้เป็นรูปอย่างง่าย 2.1 บอกว่า3หารด้วยรากที่3ของลบ27เพราะฉะนั้น ตัวหารติดรากที่3ของลบ27รากที่3รากคี่ของจำนวนลบสามารถหาค่าได้ลองมาถอดรากที่3ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มาคิดว่าลบ27มันก็คือลบ3ทั้งหมดกำลัง3เพราะฉะนั้น การที่เราหารากที่3สามารถทำให้มันอยู่ในรูปยกกำลัง3ได้เราก็จะถอดรากได้นั่นเอง แต่อย่าผิดพลาดด้วยเรื่องเครื่องหมายนะคะรากที่ n ของ x กำลัง n มันจะได้ x เมื่อ n เป็นจำนวนคี่หรือจะจำว่ารากคี่ของจำนวนลบก็ออกมาเป็นจำนวนลบนั่นเองเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น3ส่วนด้วยลบ3ซึ่งหารกันก็ได้คำตอบคือลบ1เห็นไหมคะไม่ยากนะคะ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปข้อ 2.2 บอกว่า รากที่3ของ81คูณรากที่3ของ9มาพร้อมด้วยทฤษฎีบท บอกว่าถ้าเรามีรากที่ n ของ x คูณรากที่ n ของ y เราจะได้เท่ากับรากที่ n ของ x คูณ y ให้นักเรียนพึงระมัดระวังว่าการที่เราจะนำ จำนวนที่ติดรากนั้นต้องเป็นรากเดียวกันนะคะเห็นไหมคะเพราะนั้นมันคือรากที่3ของ81คูณกับรากที่3ของ9เพราะนั้นมันเป็นรากเดียวกันเราก็ใช้ทฤษฎีบทที่3นี้นะคะก็คือจับให้มันอยู่ในรากที่3ด้วยกันก็คือเอา81มาคูณกับ9ได้เลย ทีนี้เราจะถอดรากที่3นะคะเราไม่ได้หาผลลัพธ์ผลสำเร็จนะคะเราจะถอดรากเพราะนั้นวิธีการก็คือเราพยายามแยกตัวประกอบ81เป็น9คูณ9นักเรียนไม่จำเป็นต้องแยกจนให้เป็นจำนวนเฉพาะเพราะสิ่งที่เราต้องการก็คือเราจะต้องพยายามยกกำลังนะคะนั่นก็คือต้องยกกำลัง3ให้ได้เพราะมันเป็นรากที่3เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะตอบอะไรคะตอบ9นั่นเองเพราะนั้นจะเห็นว่ารากคี่ของจำนวนบวกคำตอบมันก็จะเป็นจำนวนบวกนั่นเองเป็นยังไงคะข้อ 2.2 ไม่ยากใช่ไหมคะก็จะชำนาญมากขึ้นมากขึ้นนะคะต่อไปข้อ 2.3 ก็เหมือนกันนะคะเพียงแต่ว่าอันแรกเป็นรากที่3ของจำนวนลบคูณรากที่3ของจำนวนบวกแต่อย่าลืมว่ามันเป็นรากที่3เหมือนกันเราก็สามารถที่จะทำไมคะนำลบ54และ4มาอยู่ภายใต้เครื่องหมายรากที่3ด้วยกันได้นั่นเองเหมือนเดิมค่ะนักเรียนไม่จำเป็นต้องเอาลบ54คูณ4แต่นักเรียนไปแยกตัวประกอบให้ได้เพราะฉะนั้นรากคี่ติดลบได้นะคะแต่เราก็จะมาคิดว่าเอ๊ะ ขอเอาเครื่องหมายลบออกไปตามข้อสังเกตที่ได้ว่ารากที่ n ของลบ x กับลบรากที่ n ของ x มันเท่ากันเราก็จะเอาเฉพาะ54กับ4มาพยายามแยกตัวประกอบ ก่อนอื่นเราก็เอาสูตรคูณที่เราท่องได้ก่อนนั่นแหละค่ะวิธีในการคิดนะคะก็คือ54ก็96 54 4ก็2 2 4หลังจากนั้นเราก็แยกตัวประกอบไปอีกเพราะมันรากที่3ก็ต้องหน้าตาเหมือนกัน3ตัวใช่ไหมคะเราก็แยกตัวประกอบ9เป็น3 3และแยก6เป็น3 2แต่เราเอา3มาอยู่ด้วยกัน3ตัวหารากที่3มันหลุดได้และ2 3ตัวมันก็หลุดได้เพราะฉะนั้นเราก็จะถอดรากที่3ของจำนวนนี้ก็มี3หลุดออกมาแล้วก็มี2หลุดออกมานะคะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ ลบ6นะคะคำตอบต้องเป็นจำนวนลบเพราะว่ารากที่3ของจำนวนลบจะได้จำนวนลบคูณกับจำนวนบวกรากที่3ของจำนวนบวกเพราะนั้นบวกกับลบคูณกันก็ติดลบก็ถือว่าข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ได้คำตอบเป็นจำนวนลบ6นั่นเองค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายของชุดการเรียนนี้แล้วนะคะ ข้อ 2.4 บอกว่า 5 รากที่3ของ2คูณกับรากที่3ของ4หารด้วยรากที่3ของลบ8นะคะจากทฤษฎีบทที่ 3 4 เราพบว่าเราสามารถนำรากเดียวกันนะคะมาคูณมาหาร เพราะนั้นในโจทย์ข้อนี้มีทั้งคูณหารนักเรียนจะค่อยๆคูณก่อนแล้วค่อยๆหารหรือคูณหารพร้อมกันเลยก็ได้นะคะเมื่อมันเป็นรากที่3คือรากเดียวกันสามารถจัดการในทฤษฎีบท 3 4 ได้และสามารถหารากได้ทุกตัวก็สามารถใช้ทฤษฎีนี้แก้ปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ครูจะนำคูณหารพร้อมๆกันเลยภายใต้รากที่3เพราะฉะนั้น5เป็นจำนวนเต็มที่อยู่ด้านนอกเครื่องหมายรากนำ2มาคูณกับ4แล้วก็หารด้วยลบ8เพราะฉะนั้นหารไม่ยากใช่ไหมคะ4 2 8หารด้วยลบ8ก็จะได้อะไรคะลบ1เพราะฉะนั้นเราจะหารากที่3ของลบ1นักเรียนคิดว่ารากคี่ของจำนวนลบหาได้ไหมคะหาได้เพราะลบ1ยกกำลัง3ได้ลบ1และเราพบว่ารากของจำนวนลบเวลาตอบก็จะออกมาเป็นจำนวนลบนะคะตามทฤษฎีที่บอกว่ารากที่ n ของ x กำลัง n เท่ากับ x เมื่อ n เป็นจำนวนคี่เพราะฉะนั้นรากที่3ของลบ1ก็คือลบ1นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ถอดรากได้ลบ1คูณกับ5คำตอบข้อนี้ก็จึงคือลบ5เป็นยังไงคะจบบทเรียนในหัวข้อ 1.2.2 รากที่ n ของจำนวนจริงนะคะ